เฮ้ย เฮ้ยวู้ โอ้ซาร่า สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับรายการ Mari React นะคะทุกคน วันนี้ตื่นเต้นมากๆ เพราะว่า pixxie ออกเพลงมาใหม่นะคะทุกคนชื่อเพลงว่าลองเลิกกันดีไหม ซึ่งเป็นเพลงแนวเศร้านะคะทุกคน เท่าที่เนยอ่ะได้เข้าไปตามแท็กต่างๆนะคะ ก็รู้ทันทีว่าเพลงนี้เป็นเพลงช้า เราไปดูกันดีกว่าว่า React ขนาดดูของเนย คนที่แบบว่าติดตราตรึงใจกับมาเบลตั้งแต่เดจาอยู่ ไปดูกันว่า เอ็ม วี นี้จะเป็นยังไงเศร้ามากแค่ไหน sad มากแค่ไหน แต่ก่อนที่จะไปดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เนยไปถึง หกพัน subscriber ไปกัน หนึ่ง สอง สาม อ่า เปิดมาสวยๆนะคะทุกคน เพลงก็อาจจะเป็นเพลงเศร้าแหละ ถ้าดนตรีขึ้นมาแบบนี้ เป็นเพลงช้ามาดูกันว่า pixxie จะยังไง เมื่อความสัมพันธ์ถึงทางตัน คนบอกเลิกมักถูกคิดว่าเจ็บน้อยกว่า
รู้สึกบ้างไหมว่าเราไม่เหมือนเดิม ไม่ได้บอกรักกันมานานเท่าไรก็ไม่รู
โอ้ อันนี้จะเป็นเรื่องของ
้ อยู่ๆกันไป
อ๋อ
ก็ดูเหมือนยิ่งไกล
โอเค
จับมือกันไว้แน่นเท่าไรก็ไม่มีความหมาย คุยมากี่ครั้ง ก็ยังไม่เห็นทางออก อย่าหลอกตัวเองว่ามันไม่เป็นไร
เฮ้ย เฮ้ย
ถ้ารักแล้วมันเจ็บงั้นเราลองเลิกกันจะดีไหม
วู้
อยู่ไปแล้วก็เหนื่อยทุกวันมีเพียงคำว่าเสียใจ
วู้ขออนุญาตเอาเสียงขึ้นนิดนึง
ถ้ารักแล้วยังเจ็บไม่เหลือทางไปจะฝืนกันทำไม เรามาลองเลิกกันดูดีไหม
โอ้
เราผ่านอะไรด้วยกันตั้งมากมาย มันมีทั้งเรื่องราวที่ดีและที่มีความหมา
อันนี้เป็นคล้ายๆคลับคลายคลับคลาเป็นแบบว่าพระเอกเป็น
ย
อ่าในของมาส่วนมาเบลนะ อาจจะเป็นแบบว่า
ไม่อยากให้เราจากกันด้วยไม่ด
คนนี้โอ้ซาร่า
ี จบเรื่องราวของเราตอนนี้คงดีที่สุดแล้ว
โอ้ เชดโด
คุยมากี่ครั้ง ก็ยังไม่เห็นทางออก
คอได้ไหมมีเรื่องสำคัญจะคุยด้วยไว้ก่อนนะ คือแบบว่า
อย่าหลอกตัวเองว่ามันไม่เป็นไร ถ้า
ความสัมพันธ์โคตรอึมครึม
รัก แล้วมันเจ็บงั้นเราลองเลิกกันจะดีไหม
เออ
อยู่ไปแล้วก็เหนื่อยทุกวันมีเพียงคำว่าเสียใจ ถ้ารักแล้วยังเจ็บไม่เหลือทางไปจะฝืน ทำไม
อู้ดนตรีคุ้นมาก
เรามาลองเลิกกันดูดีไหม ลองห่างกันแล้ว
วู
ลอ้งปรับกันแล้ว ลองสักกี่ครั้งก็ยังไม่ช่วยอะไร
มาฟัง high note จะมี high note ไหม
เลย ถ้าอยู่กันแบบนี้ ไม่ได้รู้สึกดี
ฟังแล้วโทรกลับหน่อยนะ
ถ้างั้นเรามาลองทางเลือกสุดท้าย ถ้ารักแล้วมันเจ็บงั้นเราลองเลิกกันจะดีไหม
ก็คือแบบ ความสัมพันธ์น่ะมันมีหลายความสัมพันธ์แก
อยู่ไปแล้วก็เหนื่อยทุกวันมีเพียงคำว่าเสียใจ ถ้ารักแล้วมัน้เจ็บไม่เหลือทางไปจะฝืนกันทำไม
วู
เรามาลองเลิกกันดูด
หล่อจัง เนยจำชื่อเขาไม่ได้เขาชื่ออะไรสักหนึ่งอย่างนี่แหละผู้ชายอะนะ
ีไหม
เขาชื่อปอร์เช่ปะวะ
อยู่กันแบบนี้ฉันคง
มั้งนะ
ไม่ไหว
แบบนี้เลย เนยไม่ชอบเห็นน้ำตาใครที่ตัวเองชอบอะ โอ้โหเสียงเสียงสั่นเลยเสียงแครกเลยตะกี้เนี่ยลองเลิกกันดีไหม pixxie จบลงไปแล้วนะคะทุกคนก็ เอ็ม วี นี้อะพูดถึง เอ็ม วี ก่อนเราพูดถึงตัว เอ็ม วี เนยชอบโทนสี เอ็ม วี มากๆเลยมันเป็นโทนแบบอึมครึมคลับคลายคลับคลาว่าแบบว่าเออมันอยู่ในแบบโลกความหม่นหมองอะไรเงี้ยมันให้อารมณ์ได้ถึงขนาดนั้นแล้วก็พูดถึงตัวน้องๆนะคะค่อนข้างที่จะแบบว่าเสียงอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหอันนี้ถือว่าสำหรับตัวเนยนะเนยไม่รู้ว่าสำหรับคนอื่นเป็นยังไงแต่ว่าสำหรับตัวเนยเนยรู้สึกว่าเพลงช้าน้องก็ทำได้ดีมากๆนะคะทุกคนคือแบบมันเป็นคือเราอะเนยเนยอะชอบ pixxie ตรงที่แบบว่าเวลาเขาขึ้นคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยเขาร้องสดใช่ไหมมันเป็นอะไรที่แบบว่าแม้เต้นไปด้วยอะเขาแบบไม่มีเสียงสั่นไม่มีอะไรอย่างนี้เลยอะคือเรื่องเสียงอะเรื่องเสียงเรื่องเสียงพูดอะไรวะ เรื่องเสียงนะคะทุกคนคือเนยแบบว่ามันเป็นที่ประจักษ์กันอยู่แล้วว่าแบบเขาเอาอยู่จริงๆพอได้มาเห็นเพลงช้าก็ค่อนข้างที่จะแบบว่า บราโวนะคะทุกคนสุดยอดมากๆตั้งแต่เขาปูทางมาเลยก็คือปูต้นเรื่องมาเลยก็คือคนที่บอกเลิกอ่ะมันทุกคนอาจจะมองว่าแบบว่าแม่งมึงไม่ได้รักแล้วแบบว่ามึงเจ็บน้อยที่สุดแต่หารู้ไหมว่าบางความสัมพันธ์อ่ะเราอยู่ในจุดที่มัน คลุมเครือมากอ่ะเราเป็นคนที่ตัดสินใจที่จะบอกเลิกใครคนหนึ่งไปอ่ะเราต้องใช้ความกล้าและความสามารถมากแค่ไหนอ่ะทุกคนอันนี้เนยเคยได้ยินมานะคะทุกคนก็คือการที่เราไม่รักใครสักคนหนึ่งแล้วอ่ะ เราให้บอกเขาเถอะ อย่าไปกลัวเขาจะเสียใจหรือว่าอย่าไปกลัวเขาจะแบบว่าอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีเรา เออเราจะพยายามรักษาความสัมพันธ์นี้จำไว้นะคะทุกคนไม่รักมันก็คือไม่รักมิฉะนั้นแล้วถ้าเราไม่ได้รักเราก็ต้องปล่อยให้เขาเดินตามเส้นทางที่มันควรจะเป็น เขาจะได้พบเจอคนใหม่ ๆ เราจะได้พบเจอคนใหม่ ๆ โดยที่เราไม่ต้องไปยื้อกันให้สุดทาง หรือบางคู่ความสัมพันธ์ที่มันอาจจะยังคลุมเครืออยู่ ก็นี่แหละลองเลิกกันดูไหม เราจะได้เรียนรู้ว่าการไม่มีกันและกันมันเป็นยังไง เราจะได้เรียนรู้แล้วก็นำมาปรับใช้ ถ้าเลิกกันไปแล้วอุ้ยแม่งเสือกชีวิตดีว่ะ เออ ก็จะได้เลิกกันอย่างจริงจัง แต่ถ้าเลิกกันไปแล้วยังรู้สึกว่าว่าคิดถึงกันฉันขาดเธอไม่ได้ เธอแบบแม่งเรารู้แล้วว่าเราผิดพลาดตรงไหน ก็นำตรงนั้นมาแก้ไข ตรงนี้เนยว่า เอ็ม วี นี้ค่อนข้างสื่อได้ดีมากๆเลยนะคะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ ถ้าเนยพูดผิดประการใดก็ขออภัยไว้ด้วยสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เนยไปถึง หกพัน subscriber นะคะทุกคน บ๊ายบาย